สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าอำเภอแม่สายนะคะ ตอนนี้
เขามีงานงานขายขายของเนาะขายของถูกเหรอ
ค่ะมีงานขายของถูกนะคะ ก็แม่สายก็ไม่ได้มีงานแบบนี้มานานแล้วนะคะ ปกติแม่สายก็จะมีงานงานแบบนี้ทุกเดือนเลยนะคะ ที่ตอนที่ยังไม่มีโควิดนะคะ ก็ตอนนี้โควิดมันน่าจะเริ่มซาแล้วนะคะ
อันนี้ก็
คิดว่า ก็เขาก็เลยมาจัดงานเพื่อเลี่ยงเศรษฐกิจแม่สายนะคะ ดูข้างหลังไฟสว่างสวยมากเลยนะคะ ก็ไปชมกันเลยนะคะ
เขาก็เพิ่งทำมาได้ไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
ประมาณห้าหกวันนี่แหละเขาเขาจัดงานมาห้าหกวันแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่า เขาจะจัดถึงวันไหนนะคะ ก็ไปชมกันเลยนะคะ ว่าน้องทัพทิมอยากกินอะไรอยากได้อะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นน้องทัพทิมชอบกินอะไรบ้างก็ไม่รู้ไปชมกันเลยนะคะ มาค่ะพี่พี่ เอฟ ซี เข้างานด้วยกัน <laughs> ใส่แม็กอยู่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรกรอบค้านะคะ ก็มีสร้อยมีแหวนทุกอย่างเลยนะคะ
หลากหลายรายการ ประดับ
ก็มีสร้อยมีแหวนทุกอย่างเลยนะคะ เงินแท้ ใช่ ราคาหลักร้อยอ่ะ ดูดูก่อนค่ะ เป็นสร้อย เออ เออสร้อยสวย
เฮ้ย
ฮะ อันไหน เอ้ย อยากได้แล้วแต่เธอ
ใส่ได้ ใส่ได้เลยนะครับ
ฮะ
แบบไหนสวยอ่ะ
ไหน แล้วแต่เธออ่ะ
ลาวเหรอ ลายนี้มันตัดได้อยู่
ลองใส่
ใส่รูปแต่ดูดาวเหรอเข้ากันไหม ยาว อันนี้สั้นกว่า ยาวที่ตัดให้ตัดได้ไม่เป็นไร
นี่น่าจะพอดีแล้วนะ
อ่ะไม่ยาวอ่ะเอาอันนี้ลองลองใส่ดิ
เดี๋ยวมันจะตกไหม ถ้าเธอไม่รู้ตัวแล้วมันตกไหมนั่นน่ะ
หงายแขน หงายแขนถ้าเราเส้นนี้ล่ะเพราะว่าจี้มันเปลี่ยนได้ เราสามารถเปลี่ยนเอาดาวมาใส่ตัวนี้ได้จะได้ไม่ต้องตัดสาย
ค่ะ
อันไหนพอดีกว่ากัน
อันนี้แน่นไปไหมอันนี้พอดีมั้ง
เออ แล้วแต่เธอเอออันนี้ได้อยู่
อันนี้น่าจะได้เนาะ
อืม
เอาตัวนี้ดีกว่าค่ะ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
ใส่เลยแม่พี่ปิดหัวของ
หนึ่งร้อยวัตต์นะคะ
ครับ
ได้สร้อยแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย น้องเหมยจะชอบแบบอะไรกิ้งกิ้งก้องก้องอะไรแบบนี้นะคะ
แบบนี้
หนูก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่นะคะ
น่ารัก
โอ้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
เดี๋ยวเอานาฬิกาออกก่อนมันไม่เข้ากัน
รองเท้า ดู รองเท้าร้อยห้าสิบ ถูกทั้งนั้นเลย ห้าสิบบาทนะคะ ดูค่าขนหนูนะคะ ถูกๆทั้งนั้นเลยนะคะ เก้าสิบร้อยมีหมด
อะไรเนี่ย มาทางนี้นะ
น่ารัก ดูมันมองเราเลยนะ <laughs> หน้าอ้วนๆ
นี่นะคะเห็นไหม
ค่ะถูกตามถูกตามชื่อตลาดเลยนะคะตัวละห้าสิบเก้าเองนะคะสวยสามเก้าห้าเก้าที่ไหน
แม่ข้างในบอกว่าข้างใน
เหรอ โอ้สวยสวยมากเลย โอ้สวยๆทั้งนั้น
มือเดียวมันก็
ตัวห้าเก้า
มาเต็ม
ทางนู้นไปรู้ของกินนะคะ ตอนนี้ก็ ถ่ายรอบไปหมดแล้วแต่ยังหาของกินนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ
ก็เลินรอบตลาดเออเลินรอบรอบ
เดินรอบ งาน
รอบงานหมดแล้ว
ไปเราก็จะกลับไปที่รถแล้วเราก็จะกลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่
งานภาชนะเครื่องครัวหม้อข้าวหม้อแกงมีดพร้ากระทะถาดทองเหลืองทับทิมเครื่องใช้เมลามีนพลาสติกตะกร้าตะแกรงกระมังถังน้ำกระติกน้ำแข็งเมลามีนถ้วยช้อนจานชาม
โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ข้าวแตนข้าวอะไรไม่รู้
อันนี้ไม่เคยกินอ่ะลองไปกินไหม
แจกันตุ๊กตาเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่างเครื่องมือการเกษตรมีให้เลือกมากมาย
อันนี้อันนี้เท่าไหร่คะ สามห้า
สามห้าทุกอย่าง
หลากหลาย
อันนี้
เลย
ราคา
เป็นอะไรเนี่ยข้าว
เชิญเลือกชมได้ในงานมหกรรมสินค้าราคาถูก
อันนี้เป็นกายศาสตร์มันเทศ
เมาข้าวเมา
สินค้าราคาประหยัดเพื่อประชาชนระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบสามกรกฎาคม
ข้าวเม่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กายศาสตร์ไทย
ณ สนามที่ว่าการอำเภอ
อืมอันนั้นน่ารัก
อันนี้
แม่สาย
เอาแบบนี้ไปชิมดูนะ
ข้าวแตนน้ำแตงโม
ข้าวแตนมันใส่มันกับมันเองมั่งมันก็เหมือน
อันนี้เป็นมันเนี่ยมันไข่มันม่วง
ไข่มันม่วง
นอกจากนี้ยังมีพันไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับหลากหลายรายการ
โอ้ เอออันนี้น่ากินมากกว่าอันนี้อันนี้น่ากินกว่าอันนี้เท่าไหร่คะ
เครื่องประดับฮิปฮอปถือธงตุ๊กตาตุ๊กตาของไอเทมประดับยนต์โปสเตอร์สติกเกอร์
อ๋อสามสิบห้า อันนี้คือให้ชิมเหรอคะ
อุปโภคบริโภคอีกมากมายลดราคา
เดี๋ยวเราลอง
สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวรู้รู้รู้ตอนที่มันตำ
อย่าลืม
โอ้ยอันนี้
ใช้เครื่องจักรตำเลยนะ
เที่ยวงาน สินค้าราคาถูกสินค้าราคาประหยัดเพื่อประชาชนระหว่างที่ห้าถึงสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดู ตำเองเลย <laughs> สุดยอด
ณสนามที่ว่าการอำเภอแม่สาย
มามาจากที่ไหนคะ
เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน
สมุทรปราการสมุทรปราการ อ๋อ
เอานี้ไปหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนิดนึง ตอนนี้จะขอชิม
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมสินค้าราคาถูกสินค้า
ขออนุญาตถ่ายเอานะคะ
เดี๋ยวจานเดียวกันเอาแล้วอันนั้น
ราคาประหยัดเพื่อประชาชนระหว่างวันที่ห้าถึงสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม อร่อยอร่อย
ณสนามที่ว่าการ
อร่อย
ไหนเราลองชิมหน่อยสิ
อำเภอแม่สาย
แบบนี้อร่อย
จากโรงงานผู้ผลิตทุกทิศทั่วไทย
เดี๋ยว
อืม
จัดมาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดอาทิเช่นมหกรรมสินค้าอาหารทะเลแปรรูปที่ขึ้นชื่อลือชารสอร่อยจากระยอง
อันนี้ก็อร่อย ลองกินอันนี้ดูนะคะ อืม อร่อยนะคะ
รั่งพร้อมด้วยสินค้ายอดนิยมเสื้อผ้าแบรนด์บางแขวน
เอาสองถุงเลยเนาะ
อืม
ตุ่มกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อสูทชุดทำงานชุด
ก็นิ่มเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน หวานธรรมชาติ
อันนี้หวานธรรมชาติแต่อันนี้หวานกะทิ
กีฬาชุดเด็กชุดนอนชุดชั้นในเสื้อผ้าแฟชั่น
ใช่
อันนี้ไม่มีรสกะทิอ่ะ
เกาหลีเครื่องหนังกระเป๋าเดินทาง
หมดแล้วค่ะ
ต้องใส่มะพร้าวให้ไหมคะวันนี้
กระเป๋าสตางค์เข็มขัดหนัง
ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันหมดแล้ว
รองเท้าทันสมัยผ้าใบคัชชูหนังแท้หนังเทียม
อันนี้มันหมดแล้วอ่ะ
แบบนี้
อันนี้เป็น
หรือ
ก็อร่อย
แบบ
จะเป็นที่นอนหมอนหนุนหมอนข้างยางพารา
อย่างลองชิมดูดิเปิดถุงเลยเปิดถุงชิม
ลองเปิดดู
เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ประจำบ้านเครื่องใช้สำนักงานภาชนะเครื่องครัวหม้อข้าวหม้อแกงมีดพระกระทะถาดตะหลิวทัพพีเครื่องใช้เมลามีนพลาสติกตะกร้าตะแกรงกระมังถังน้ำกระติกน้ำแข็งเซรามิกถ้วยช้อนจานชามแจกันตุ๊กตาเครื่องใช้
เลยอันนี้มันจะหวานธรรมชาติ แต่ก็นิ่มเหมือนกันนะ
อืมเอาเอาเอาสองอย่างนี่แหละเอาสองห่อนั่นแหละ
ไฟฟ้าเครื่องมือช่างเครื่องมือการเกษตรมีให้เลือกมากมายหลากหลายรายการเชิญเลือกชมได้ในงานมหกรรมสินค้าราคาถูกสินค้าราคาประหยัดเพื่อประชาชนระหว่างวันที่ห้าถึงสิบสาม
อย่างละห่อ
ไม่เอาสามห่อไม่เอาสามห่อสามห่อร้อยเดียว
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณสนามที่ว่าการอำเภอแม่สาย
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปนะคะ เดี๋ยวไปไปรอชิมด้วยกันนะคะ
ไฟสวยมากเลย
ไปรอชิมด้วยกันนะคะ นี่นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็จะมาชิมดูนะคะ ชิมอันนี้ก่อนเขาเรียกอะไรขนมเอื้อง
อืมเอื้องเหรอ
กินขนมเอื้องก่อน
เอาออกมาในกล่อง
โอ
โอ้
ดูนะคะได้กี่อันเนี่ยโคตรถูกเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดอัน
ได้แปดอัน
เอาเอาโซใกล้ๆดิเฮ้ยอันนึงมันมีสองอันอะ
โอ้ โอ้ข้างในใส่ครีมเต็มเต็มเบลเลอร์เลยสามสิบร้อยสามสิบห้าเนี่ย
สามสิบเอง
ทำไมมันถูกจังเลยอ่ะให้ครีม
โคตรถูกเลยอะดูทุกคน
ให้ครีมซะเยอะขนาดนี้เนี่ย
ก็ชื่อมันขายของถูกแล้วก็ต้องถูกนะ
อืม มาจากที่ไหนนะเมื่อกี้เราถามขนมเนี่ย
อืมอันนี้อันนี้จะไม่ได้แต่อันนี้สมุทรปราการ
อืมทั้งหมดแบบ
มาจากภาคใต้หมดเลย
มาจากที่ไกล อืม ได้กำไรหรือเปล่าไม่รู้นะคะครีมซะเยอะเลย
อร่อยมากเลยนะคะ
อืม อืมกินกินปักแบบ กินแต่ของหวาน อืม
อร่อย
อืม หวานมากเลย อันหนึ่งก็พอละ หวานเจี๊ยบ
อืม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 
หวานเจี๊ยบเลยนะคะ
ครีมจะตกแล้วทุกคน
ไม่ไหว อืมสำหรับคนเราชอบกินหวานนี่
ไม่หวานเพราะน้ำน้ำช็อกโกแลตดำๆเนี่ย
นี่นะคะข้าวเม่านะคะโอ้เนี่ยเมื่อก่อนแม่เราชอบ ทำให้กินนะ ข้าวเม่านี่เขา เขาไปเกี่ยวข้าวที่ข้าวมันเขียวๆจากต้นเลยนะคะเขาก็เลยมาตำสีมันก็เลยเขียวอย่างนี้นะคะ มาตำแล้วทำยังไงบ้างไม่รู้จำไม่ได้ ชิมดู
หวานจนจะปวดคอแล้วนะ
อืม ลองเทใส่ที่นี่
อืม
เทใส่ที่นี่
ถ้ารู้ว่าหวานแบบเนี้ยเอาไอ้ที่ไม่ราดน้ำอ้อยนี่ก่อนเนาะ
อืม ดูนะคะ เขียวๆน่ากิน ชิมดู
ภาษาไทยก็เรียกว่าข้าวเม่าเหมือนกันเนาะ
ใช่ อืม
มันมันมันเนาะ
อืม
แล้วใส่กะทิมันจะอร่อยกว่าเนาะ
อืมแล้วมันหมดไง
อันนี้หวานกินกับอันนี้น่าจะพอดีนะ
อืม
ลอง
อืม ข้าวเม่ากับข้าวหนมเอื้องแล้วค่ะ ทำยังไงคะ
อืม ขัดไหมเนี่ยจะขัดไหม <laughs> ขัดละ
เอาข้าวจะรวยใส่ในขนมเอื้องดู
อืมใส่เยอะๆแล้วกิน นี่นะคะ
ลองกินข้าวหนมเอื้องนะคะมีไส้ครีมด้วย
อือหือ
อืม
เปะเปะใส่เลย
ก็เข้ากันอยู่นะ
มันจะไม่ไม่หวานมากเนาะ
อืม
อือหือทุกคน กินแล้วเนอะ อือหือ อืม
นี่นะคะอันนี้คือ ทำจากข้าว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 ก่ำนะคะข้าวข้าว
ข้าวเหนียวดำ
อืมข้าวเหนียวดำนะคะนี่นะคะก็จะชิมดูนะคะ ข้าวเม่าข้าวเหนียวดำ อืม อืม อืมอืมอร่อย มีทั้งมีทั้งถั่วลิสงด้วย
เขาบอกว่าไว้ได้เป็นเดือนเลยเนาะ
อืม กรอบสีเขียวนี่สิมันนี่มันหวาน
อันนี้ก็หวานเนาะ
อืมหวานอยู่แต่ไม่หวานมาก ลองกินกับสีเขียวดู
นี่นะคะกำไรที่ได้มาจากตลาด อืมดาวมันอยู่นี่
อืมซูโม่ซูโม่
อือหือเหนียวมากเลยอะทุกคน โอ้โหยัง เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะเหนียวเหนียว อือหือ
อืม
อืมอร่อย
อร่อยนะคะ อร่อยคนละอย่างเนาะ
อืม
อืมหอมหอมหอม
อืม
อืมนี่ก็จะมาชิมอันใหม่อีกนะคะ ข้าวเม่า กระยาสัตว์มันเทศนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ ขออภัยด้วยนะคะ อืมข้าวเม่าเงินแสนเลยวะ ข้าวเม่า อืม ชิมดู มันม่วงแล้วก็มันมันเหลือง
อืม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 
โอ้โอ้โอ้เอาไป
นี่นะคะทุกคนสองสี
อืม อืมมันม่วงอืมอร่อยหอมมากเลย
อันนี้มันเยอะไม่หวาน
อืม
อันนี้มันไม่หวาน
อันนี้พอดีอร่อยอืมอืมอันนี้จะรส มันอร่อยดีนะ
เมื่อกี้หวานเกิน แบบปวดคอ
อืม อืมอันนี้อร่อย <coughs> สีม่วงหวานไปนิดนึง ก็จะขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอฝากช่องน้องเนยแม่สายหน่อยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามให้น้องเนยแม่สายด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ